เจ้าปัญหาเจ้าขอกขอความยุ่งยากเจ้าตัวก่อเหตุอยู่ไม่หยุดไม่ยั้งทั้งกลางวันกัางคืนดุนดุนเมื่อนงเว้นเสียจะหลับสนิทไปเท้านั้นคืออะไรถ้าไม่ใช่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นโลกจะใหญ่มากน้อย เป็นเรื่องของใจไปให้ความหมายมีใจโดนเรียวเท่านั้นเป็นผู้ไปให้ความหมายในสิ่งต่างๆโลกกว้างโลกแคบสิ่งนั้นเป็นนั่นสิงนี้เป็นนี้ไปให้ความหมายพอแล้วก็เอาความหมายนั้นมา,มายุ่งควรตัวเองเนี่ยจเรียกว่าเจ้าปัญหามันอยู่ที่ใจ การที่จะแก้ปัญหาภายในใจของตนให้สิ้นสุดไปได้นี่เอเป็นสิ่งที่ยากถึงกับบางคนถอยหลังเลยมันว่ายากความถอยหลังไปโดยที่เห็นว่ายากนั้นก็คงจะเข้าใจว่าหาที่ง่ายทีง่ายก็เป็นเรื่องความชอบใจของเจ้าของเสีย ซึ่งไม่ต้องตามเหตุตามผลมันก็เป็นไปไม่น่าอีก็็ยิ่งเป็นการเพิ่มสิ่งที่เราไม่พึ้นปราถนาเข้าในหัวใจอีกนะผู้เป็นศาสดาที่นำธรรมะมาสอนโลกเพื่อแก้ปัญหาภายในจิตใจยิงต้องเป็นผู้เฉเียวฉลาด มากผิดธรรม,มานาสามัญชนทั่วไปไให้เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอนสาตร์โลกให้เขาออเข้าใจพอพอแก้ไขตนได้เนี้ยพระองค์เองคือพระพุทธเจ้าหากไม่มีความเฉลียวฉะลาดสามารถจนเต็มภูมิซึ่งควรจะแก้ปัญหาภา,ายในพระไทยของพระองค์ได้แล้วก็ไม่ปรากฏเป็นนามศาสดาข,ขึ้นมาให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเลยนะ การทุ่มเทกำลังเพื่อความดีมีพระธธพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างในคำว่าพุทธังสนังกัจฉามิจึงเป็นสิ่งที่ถึงใจอย่างยิ่งทั้งด้านปฏิปทาคือการํำเนินของพระองค์ไม่มีที่ตรงไหนว่าเป็นที่หน้าตาหนิติเตียนว่าพระองค์ทรงท้อถอยอ่อนกำลังมีความเกียดค้านอ่อนแออย่างนี้ไม่มี ถึงการเสียสละก็ไม่มีใครจะเท่าได้แล้วเทียมเท่าได้แล้วในโลกนี้เสียสละถ็จนทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุดในพระกายก็ยังต้องเสียสละใครมาต้องการอะไรให้ทางนั้นสิ่งนี้เป็นของง่ายเมื่อไหร่ออรที่คนทั้งหลายจะทำกันได้ มัคนควรจะพูดได้ว่าไม่มีผู้จะทําได้อย่างพระองค์นี่ก็เป็นคติตัวอย่างอันสาคัญที่ให้เราได้พิจารณาเพื่อฟืนภายในจิตใจของเราสิ่งที่เราต้องฝืนนั้นคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาตามหลักธรรมแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาของจิตเพราะไม่รู้ เหมือนอย่างคนโงน่คนฉลาดจะหลอกลวงต้มถึงวิธีไหนวิธีใ,ธใไดได้ทั้งนั้นพ่อไม่ทราบคนมุบายของเขาคนฉลาดต้มถึงคนโง่ถึงต้มในไงกา,ารทาสอนคนโง่สอน,นง่ายคนฉลาดมีุบายกว่านี่แล้วเทียบกับอะไระเทียบกับกิเลสท,ที่มีความแหลมคมมีความเฉียดฉลาดกว่าเรา คิดในแย่แย่ใดก็มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้นหากไม่นําำธรรมะเข้าไปเทียบเคียงกันแล้วเราจะไม่ทราบว่ากิเลสคืออะไรเลยแต่กลายมาเป็นเราจะทั้งหมดกระดิกตัวออกอาการใดไรก็ร้วนแย่ตั้งแต่เป็นเรื่องความสังงส่งงานสั่งการของกิเลสเปเสียชินมืยที่เราไม่รู้สึกว่าเขาสั่งงานเรานี่การที่จะทราบว่าสิ่งอย่านี้เป็นก้าวสุ มีใครบ้างทราบมาก่อนมันไม่มีใครก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งน,นี้เป็นข้าศึกแล้วเป็นความจริงตามที่ทรงเข้าใจด้วยเมื่อแก้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ภายในพระไทยจนหมดสิ้นไปแล้วก็เป็นผู้หมดโทษหมดภัยไม่มีข้าศึกใดๆที่แฝงอยู่ในพระไทยของพระองค์เลยทีนีป้ประกาศพระองค์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแล้วพ้นจาก เรื่องผูกมัดทั้งหลายงนั้นนำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งด้านปฏิบัติและผลที่คึงได้รับนั้นออกมาประกาศสอนโลกบรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังม,มีผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมถึงกับรู้สิ่งที่เป็นข้าศึกอันลึกลับอยู่ภายในจิตใจของตนจงถือว่าเป็นตนมาก,กี่กับกี่กันแล้วนอกจากพระพุทธเจ้า,านา แม้ท่านนำอุบาสมาสั่งสอนพวกเราอยู่เช่นนี้ก็ไม่พ้นที่เราจะรวมตัวเข้าไปอยู่ในเงืง้อมือของกิเลสซึ่งเคยเสี่ยมสอนนมานาเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็เอาไปเป็นบ่อยกลางบ้านกลางเรือนมันแล้วเถ้าเผลอจะทํากิเลสก็คว้าถ้าตั้งมั่นอยู่ในธรรมกิเลสก็จะจ้องมองดูอยู่เช่นนั้นเพราะมันอยู่ในฉากเดียวกัน คืออยู่ในจิตดวงเดียวกันเพราะฝ่ายหนึ่งเผลอฝ่ายหนึ่งก็ช่วยโอกาสคำว่าเผลอคืออะไรความขาดสติความขาดการค้ยครวนความขาดเหตุาข,าาขาดผลที่จะเล็งไปในทางที่ถูกต้องลืมไปเสียแล้วทำตามความความชอบใจของตนนั่นแหละเป็นโอกาสทั้งกี่ลสที่เขาแทรกแล้วโดยเราไม่รู้สึกตัว เป็นการยากถ้าเราจะคิดในทางยากถ้าจะไปคิดทางการกระทํากว่าจะได้ผลอย่างนั้นนั้นต้องเป็นความยากความลำบากนี่ก็เป็นอุบายของที่เดสที่ไม่อยากให้เราทาเช่นนั้นแล้วเราก็คล้อยตามมันเสียไม่กล้าจะทําไปให้เต็มเน็ตเต็มเหนื่อยกลัวจะลำบากลำบนกลัวอะไรต่ออะไรกลัวไปหมดเรื่องกิเลสหลอกให้กลัวกลัวไปหมดทําคือความกินสอนไม่ไม่่อเชื่อ กิเลสสอนเราเชื่อง่ายเพราะอะไรเพราะในใจของเรามีแต่กิเลสทั้งนั้นทําแทรกเข้าไม่ได้นม่นตอนที่เราพอทราบกันได้บ้างแล้วเราถึงจะทราบได้ว่าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายกิเลสมเมื่อทราบว่าต่างอันเป็นต่างฝ่ายกันแล้วมันก็มีการต่อสู้กันมีการแยกแยะก,กัน เขาไม่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราเสถียเดียวเราจะมีอยู่อีกอันหนึ่งฝ่ายสติปัญญากับเป็นเครื่องช่วยอีกด้านฝ่ายกิเลสก,ก็เป็นเครื่องย่ำยีอีกด้านอ่าที่นี้แยกจริงชยัยชนะกันใครมีสติปัญญามีศรัทธาความเพียรมีความมุสาพยายามมา,มากคนนั้นก่อนจะคว้าเอาชัยชนะหนา,าได้นำใจที่บริสุทธิ์นั้นมาครอง ถ้าใครหลงกลุบาของกิเลสก็ต้องจมไปตลอดกลับตลอดกันไม่มีวันที่จะอิ่มพอในการจมไปด้วยอำนาจของกิเลสนั้นหลักผู้มุง่งตอบผลอันเป็นที่พอใจตนแล้วเรื่องความยากความลำบากจึงไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคก้าวเดินไปตรงนั้นเป็นก็ยอมเป็นตายก็ยอมตาย เรื่องเกิดเรื่องตายในเหยียบย่ำกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่งทับนอนทับกันอยู่จะกลัวไปไหนความตายมันอยู่กับตัวความทุกข์ความลำบากถึงจะไม่ทําอะไรมันก็มีอยู่ภายในตัวของเราอยู่แล้วแล้วกลัวกันไปที่ไหนจะทําอะไรเพื่อผลประโยชน์กลัวจะเจ็บจะปวดจะลำบากลาบนเป็นทุกข์เป็นอยากอะไรกลัวไปอะไรเนี่ยของความกลัวนั้นเป็นอุปสรรคอีกขวางทางดาเนินเพื่อความราบรื่นดีงามเพื่อผลประโยชน์ อันเปิงหวังของตนเท่านั้นไม่เห็นม,มีอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่นนี่เราก็ทราบแล้วว่าความกลัวประเภทนี้เป็นภัยต่อเราเนี่ยเมื่อทราบว่าความกลัวนี้เป็นภัยต่อเราความกล้าหาญเป็นคุณก็เข้าใกล้คิดติดแน่กับความกล้าหาญสู้กับมารซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันค่อยผ่านค้นกระได้โดยลำหลังลำหลันงนะพระพุทธเจ้าของเราไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์พยายาม ผิดพยายาค้นด้วยกสติปัญญาของพระองค์หลานด้านหลายทางกว่าจะมาถูกทางได้ครือนาปานสติทรงกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วทรงทิดด้านหลังถึงคราวที่ไปเรียกนาขวานเลยทรงบำเพ็ญน,นาปานสตินั้นนำการบำเพ็ญขราว องค์พยาวนั้นมาปฏิบัติในปัจจุบันขณะที่ทรงทำภาวนาอยู่ใต้ล่มโพคุณได้หลักนั้นเป็นที่ยุทอานานานสติละเอียดลงเพียงไรจิตใจก็ย่อมมีความละเอียดมีความป่องใสการคิดค้นด้วยสติปัญญาก็มีทางที่จะคิดค้นได้ในคืนวันนั้นพระกายก็จะพูดว่าผ่องใสก็ผ่องใส พระกายก็อ่อนเพียเต็มที่เพราะอดพระกยาหารมาทั้งสี่เก้าวันมาสวยในวันนั้นระกายทุกส่วนก็ต้องเบาอยู่เหมาะสมที่สุดเพราะไม่ทับถมจิตใจและทรงบำเพ็ญถูกทางกำหนดอนานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งมีความละเอียดลงไปโดยลำดับลำหน,ำหน่จิตที่ควรแจกปัญญา เพราะอานาจของความสงบนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนก็ทรงค้นปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปฏิยาสร้างขาราสร้างขาราปฏิยาวิญญาณแยกแยกกันไปที่ท่านอธิบายอวิชชาปฏยาสร้างขารานี้หมายถึงท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นเรื่องอวิชชาแล้วท่านพูดเรื่องราวของอวิชชาหากว่าเราจะไปเยียบเลียงเรื่องอวิชชาปฏิยาสร้างขาราเยียกอย่างจนกระทั่งวันตายก็ไม่เห็นเรื่องอวิชชาเลย อันนั้นท่านรู้แล้วท่านจึงไปเรียบเรียงท่านผู้รู้เรื่องอวิชชาผ่านพ้นอวิชชาไปแล้วพอแยบขึ้นท่านท่านเข้าใจเราจะอ่านเท่าเท่าไรเรียนก็เท่าไรก็ตามอย่างวิชชามากี่ตู้กี่คำผีก็ตามเป็นเรื่องการส่งเสริมวิชาทั้งนั้นหาที่แก้ที่ไขไม่ได้วิชาวิชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเลื่อยไปมันเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหมุนกันหนุนกัน มันหนุนไปจากไหนเนี่ยเราจะไปนับกิ่งก้านสาขาดอกใบของต้นไม้ต้นหนึ่งนับวันย่างค่ำมันก็ไม่ได้เพียงห้ากิ่งและแล้วต้นไม้ต้นหนึ่งนี่กี่กิ่งกี่แขนงแล้วมีกี่กี่ใบกิ่งเล็กกิ่งน้อยแตกแยกกันไปไม่ทราบว่ากี่เล็กกี่น้อยกี่แขนงแล้วนับนับวันย่างค่ำมันก็ได้เพียงกิ่งเดียวเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ำไปเสียวันหลังไปนับใหม่หลงกันอยู่เรื่อย นับกิ่นไม้ตนเดียวนั้นจนกระทั่งวันตายก็ไม่ได้เลื่องได้ราอะไรนะนี่แหละที่เราไปเรียงอวิชชาเป็นแบบนี้เองนะผู้ที่จะเข้าใจเอาเหตุเอาผลจากต้นไม้เราต้องการต้นไม้ต้นนี้ต้องการมาทําอะไรนะถ้าต้องการจะต้นไม้ต้นนี้มาทําบ้านทําเรือนก็ค้นลงไปแล้วจะถอนออกหมดทั้งรากแล้วก็ขุดค้น รากแกวรากฝอยตัดเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งมมนมีรากอะไรเหลือแล้วต้นไม้ตัวนั้นจะทนได้อย่างไรมันก็ล้มพเนจรนาดลงเท่านั้นเองแล้วจริงก้านสาขาดอกใบมีจํานวนมากน้อยเท่าไรมันก็ยุบยอดและตายไปด้วยกันหมดเมื่อลําต้นมันตายแล้วไม่มีที่สืบต่อนี่แะที่ว่าอวิชาปัญญาสัางขาลาอวิชาปัญญาก็หมายถึงต้นไม้นั่นเองที่เต็มไปด้วยรากแกวรากฝอย กิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปอวิชาปัญญาสร้างขารสร้างขา,าปรปัญญาวิญญาณปัญญาร่วีไปไม่มีที่สุดคือมีรนกแต่งรากมีต้นมีลำแล้วก็มีกิ่งมีก้านมีดอกมีใบคุณง่ายๆว่างั้นแหละ <S <S <น>มันอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไปจากลำต้นส่งไปทุกกิ่งทุกขขแขนงมันก็ส่งตัวของมันอยู่ได้เนี่ยที่เวลาทําลายก็ทําลายอย่างที่ว่านี้เพราะต้นมันขาดจากความสืบต่อแล้วมันจะ สืบต่อไปได้ยังไงมันตายหมดกิ่งขัานสังขารดอกลラตายหมดมีอวิชชาวัตะเววัเซศริยาคานมีอะเรื่อยมีอวิชชาดับสังขารก็ดับอน,นั้นก็ดับก็บดับเรื่อยเลยนี่ท่านพูดถึงว่าอาวิชชาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเป็นกิเลสอันสําคัญนั้นดับสังขารซึ่งเป็นอวิชชาเป็นเครื่องหมุนให้เป็นกิเลสมันก็ดับวิญญาณที่เป็น ให้เป็นกิเลสมันก็ดับแล้วอะไรที่พาให้เป็นกิเลสมันดับไปตามๆกันหมดเพราะนี้เป็นเครื่องมือของวิชาทั้งนั้นไม่ใช่อวิชาแต่เป็นเครื่องมือของมันออกมาทางตาทางหูทางจงมูกทางเลี้ยงทางกายนี้แต่ทางเดินของอวิชาสัางคาลาปยาบิญญาณังเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นเครื่องมือของวิชาอวิชาบังคับบัญชาให้ทําให้คิดให้ตรุงให้ข่าให้หมายให้สําคัญให้ิ่งต่างๆท่านมันออกมาจากอวิชาเ่อคน้นเข้าไปถึงตัววิชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีปัญหาอะไร วิชาดับสังขารจะมีมาาไปอย่างไรสังขารน,นอกจากสังขาราล้วนๆแ้สังขาร,า,ารปอรหันไม่มีอะไรเป็นเครื่องบังคับบัญชาสังขารเราทั้งหลายที่มีวิชานุ้นแย่ตั้งแต่สังขารเป็นกิเลสวิชญญาก็เป็นกิเลสเพราะอาวิชาพาให้เป็นจะไม่เป็นได้ยังไงก็ลูกน้องของวิชาตรงฆ่ากันลงตรงนี้ตัดกันลงตรงนี้การพิจารณาอาวิชาดังที่อเคือธิบามาแล้วหลักแกวหลักขอ้อยเป็นยังไงว่ากันมาเรื่อยๆมันไปติดในอะไร ไปสาคัญมั่นหมายอะไรคลี่คาดูทั้งสิ่งนั้นแล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ไปสําคัญนั่นหมายไปคิดไปปรุงไปแต่งไปว่าดีว่าชั่วย้อนเข้ามาจนกระทั่งเห็นความจริงว่าตัวนี้เป็นตัวสําคัญเป็นตัวที่โดนควนกรกวายเป็นตัวประยึ์ไปถือเพราะความไม่เข้าใจพี่พาดูมันเข้าใจทั้งข้างนอกเข้าใจทั้งข้างในมันก็ปล่อยมันไปเองมีการแก้ไขวิชาทั้งแก้งนารูปวิธีต่างๆกรรมาฐานตั้งแต่อนาปานาติไปเป็นต้นโดยลำดับนี่เป็นขั้น เรื่องเริ่มแรกคือจะระง,งับดับอวิชชาคือกิเลสทั้งหลายที่มีภายในจิตใจั้งตนมากน้อยทั้งนั้นการปฏิบัติเราจะไปค่าแต่หมายอย่างนั้นผิดเอาจุดเฉพาะเฉพาะมันหากระเตือนถึงกันหมดการพิจารณาชำนี้ชำนาญในทางใดพิจารณาตามความตามความเหมาะสมหรือตามความถนัดของตนเองจิตใจเมือ่อถนัด ทำถูกต้องตามอริยาสาัยด้วยถูกต้องตาหลักทรรมด้วยแล้วก็ย่อมมีความสงบลงได้ใจจะพุ่งเสื่อเอไปพุ่งเฟือ่เอ,อไปเทยงไรก็าตามเมื่อได้รับทําที่ถูกต้องและมีการบังคับบัญชากันไว้ด้วยดีก็เข้าสู่ความสงบได้ไม่ำกำเริบเกดสารต่อไปนี่นี่เราก็เห็นผลนะ้เหี่ยวิชาสงบตัววบากติปัญญาจะพิจารณาตรวจพิจคาดู สิ่งที่จิตใจมีความคาดความหมายมีความยึดความถืออันดับแรกก็คือสกลนักายของเราเนี่ยก,ปปกรดูผบเวทนาสัญญาสังขารมีนยน,นี้อันดับต่อไปก็สิ่งภายนอกคือรูปเสียงกลิเมื่อเครื่องสัมผัสต,ต่างๆเมื่อมันมีกิ่นมีกั้นเมื่อมันมีรากแก้วรักผอยมีตัวสําคัญอยู่ภายในจิตใจนี้มันก็ระบาดไปหมดนี่แหละให้พิจารณาการพิจารณาภายนอกก็าตามพิจารณาภายในก,ก็าตามถ้าพิจารณาเพื่อแก้ความสุสัย เป็นมรด้ทั้งนั้นคือทางดาเนินก็ถอดถอนกิเลสเช่น,นสอนให้ไปอยู่ป,าป่าช้าแต่ยังไงถึงให้ไปอยู่ปา่าช้าไปเที่ยวปา่าช้าไปเยี่ยมปา่าช้าพอเราไปเห็นป่าช้าภายในตัวของเราต้องไปดูที่นั่นก่อนเห็นที่นั่นแล้วก็มาเทียบเคียงกับเรื่องของเราพอเราเข้าใจเรื่องป่าช้านี้แล้วเรื่องป่าช้าภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองแล้วเข้ามาดูป่าช้าภายในเมื่อเห็น ชัดเข้าใจชัดในป่าชาพันนาคือตั้งการตนเดิมที่เต็มไปด้วยความเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยมันอีกเนี่ยมันจะไปไหนเมื่อมันรู้แล้วมันก็ปล่อยทั้งนั้นแหะมันไม่รู้มันจึงยึดถึงถือเราจะบังคับให้มันถอนตลอดมันก็ถอนไม่ได้เมื่อมันยังไม่เข้าใจฉะนั้นจึงต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิณิพิจนาจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็ปล่อยจะได้โดยำดงามการปฏิบัติธรรมท่านทําอย่างนั้น เราจะคาดไปหมายท่านผู้ใดเป็นอะไรก็ตามอย่าไปเอาสมบัติของท่านเข้ามาเป็นสมบัติของตนคือไปคาดไปหมายตามท่านเวลาไม่เป็นไปตามนั้นแล้วมันเกิดความไม่สบายใจใกําหนดพิจารณาดูปัจจุบนันธรรมคือความเป็นของจิตเราเนในขณะขณะจิตสงบอย่างไรก็ให้ทราบว่ามันสงบอย่างนี้ภายในตัวของเราเองท่านสงบอย่างนั้นก็ช่างนั่นเป็นสมบัติของท่านนี่เป็นสมบัติของเราลูกก็เป็นอย่างนั้นลูกเราเป็นอย่างนี้น นิสัยคนนั้นเป็นงั้นนิสัยคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเราจะให้เหมือนกันไปไม่ได้นิสัยของเราภาวนาเป็นอย่างนี้นิสัยท่านผู้นั้นภาวนาเป็นอย่างนั้นก็ให้ทราบไม่เท่านั้นเราอย่าไปยึดไปถือเอามาเป็นสัญญาอารมณ์แล้วบังคับจิตให้เป็นเช่นนั้นหากไม่เป็นไปตามความต้องการแล้วจะเกิดความดับร้อนขึ้นมาและการเป็นเรื่องสั่งสมพิเลขึ้นมาอีกแทนที่จะแก้กิเลหรือทากิเลให้ระงับดับไปเป็นความผิดไป อยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งประกาศกลางวันอยู่ด้วยความจริงเป็นเม็ดเป็นหน่วยนี่อยู่ทุกแห่งทุกคนไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าบุคคลไม่ว่าต้นไม้ภูเขาถ้าเรามีสติปัญญาพิจารณาไปไหนเป็นแต่ธรรมทั้งนั้นถ้าใจเป็นธรรมดูอะไรมันเป็นธรรมไปหมดถ้าใจเป็นโลกดูอะไรมันก็เป็นโลกไปหมดเนี่ยเพราะมันเป็นอยู่กับใจใจเป็นสิ่งต้องการจึงเรียกว่าเป็นเจ้าปัญหาเจ้าปัญหาอยู่ที่นี่ถ้าแก้ปัญหาถูกที่นี่แล้วอะไรๆก็ถูกไปหมด ถ้าแก้ปัญหาไมา่ได้ภายนใ,นในนี้แล้วภายในก็เป็นคุณเป็นไฟไปหมดเพราะผูนี้พาให้เป็นไฟใจพาให้เป็นไฟใจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากสัาหแั่สัตว์และบุคคลได้หน,นึ่งหนึ่งการปฏิบัติศาสนาจึงต้องมุ่งลงที่ใจให้ดูอาการของจิตในวันหนึ่งหนึ่งมันมีความคิดแผงเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างดูอยู่ตรงนี้มันจะระบาดประงกายทางวาจานั่นมันนอกไปแล้วมันเคลื่อนไหวไปจากใจนี่และเป็นผู้สั่งงานคอยดูความเคลื่อนไหว วันนี้มีความเศร้าหมองไม่ค่อยสบายเป็นเพราะอะไรที่ไม่สบายค้นหาต้นเหตุเราไม่ต้องดีใจเสียใจกับมันอาการของมันมันมียังไงมันต้องแสดงขึ้นมาเราจะบังคับไม่ให้ไม่ให้มันแสดงไม่ได้มันแสดงขึ้นมาอย่างไรเรามีสติปัญญาเราดูตามความแสดงของมันวันนี้มีอาการเศร้าหมองปัญญาของเรามีนี่ธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้ว่าอันนั้นเศร้าหมองนะความเศร้าหมองมันเป็นอันหนึ่งเราผู้มีสติปัญญาหรือมีความรู้เป็นอันหนึ่งจึงสามารถทราบความเศร้าหมองนั้นได้นะ ให้ดูความเศ้าหมองมันเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไรให้แก้สาเหตุที่มันเกิดความเศ้าหมองความเ้าหมองนี่มันก็ลังงัดไปเมื่อไม่มีสาเหตุเป็นเครื่องอุดหนุนให้มันมีความเศ้าหมองมากขึ้นทำให้เศร้าหมองก็เอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นเป้าหมายการพิจารณาเราจะเศร้าหมองไปไหนเราจะดูความเศร้าหมองนี้ด้วยความมีสติถือเอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นสถานที่ทางานกําหนดดูไม่ต้อง ดีใจเสียใจไม่ต้องตั้งความอยากให้มันดับมันดับของมันตปเองด้วยเหตุด้วยผลของมันมันไม่ดับด้วยความอยากให้ดับนี่หลักธรรมเป็นอย่างนั้นให้ดูเวลามันของใสขึ้นมาก็ให้ทราบมันนี่คือความของใสนี่เป็นอาการอันหนึ่งของจิตที่แสดงขึ้นมาจากการชำระผลที่เกิดขึ้นมาจากการชำระกรันธรรมะระวังจิตใจของตนผลจึงเก,กิาดขึ้นมาเป็นความของใสความของใสกับความพาสุขสบายมันแยกกันไม่ออก เมื่อปรากฏเป็นความปลอดใยขึ้นมาใจก็มีความสบายเมื่อปรากฏเป็นความเศร้าหมองขึ้นมาใจก็รู้สึกจะเป็นทุกข์ให้เราทราบชัดแยบไว้ทั้งสองเงื่อนศสัจธรรมเป็นด้วยกันทั้งนั้นแหละดีก็เป็นสัจธรรมชั่วก็เป็นสัจธรรมถ้าพิจารณาเป็นสัจธรรมหากเราไม่พิจารณาเป็นสัจธรรมละชั่วก็มาติดดีอีกนี่แต่ในการดำเนินเราต้องถือความดีถือความสุขเป็นที่ยึดเช่นเดียวกับบันไดไปเรื่อยๆเราไม่ต้องตำหนิ ทางดีเลดไปเหมือนเราขึ้นบันไดขึ้นไปอย่าปล่อยบันไดไม่ถึงสถานที่ควรปล่อยอย่าปล่อยพยายามจับให้มั่นความดีจะมีมากน้อยเท่าไรความผ่องใสความสงบจะมีมากน้อยเท่าไรอ้าสังสมให้มีนี่แหละคือหลักของใจเป็นเครื่องยึดเมื่อถึง้นสุดท้ายแล้วเรื่องความจริงเราจะได้ทราบทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้กันเองปล่อยวางกันเองโดยเราไม่ต้องบงังคับให้ปล่อยเมื่อถึงการปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาที่ยังไม่ปล่อยไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเราจะปล่อยไม่ได้ต้องอาศัยความดีเป็นหลักยดจิตมีความท่องสายมีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นหลักที่ของใจเป็นทางที่ถูกเป็นผลอันดียึดนี้เป็นหลักไว้หากเป็นหากตายเรามีอันนี้อยู่แล้วเราไม่ต้องตกใจคืออันนั้นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตให้ด้วยความผาสุกเย็นใจ อุบายของปัญญาถือสิ่งที่มาสัมผัสถือสิ่งที่มาปรากฏเป็นเครื่องพิจารณาเช่นความเศร้าหมองเป็นต้นความเศร้าหมองเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ทำไมามันเกิดขึ้นมาได้ไงมันเกิดขึ้นมาด้วย,วยสาเหตุของมันที่ควรให้เกิดได้โดยที่เราเผลอมันรู้สึกว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ไงเมื่อ <Yeah. S 1> มันปรากฏขึ้นมาเพงทราบว่านี่มันมีสาเหตุให้เกิดแล้ว เราะฉะนั้นเราจริงไม่ต้องไปเสียใจต่อไหนม,มันมีสาเหตุเราก็มีสาเหตุอันหนึ่งที่จะแก้มันสาเหตุของเราคือปัญญานะถ้าเราไมา่นําสาเหตุคือปัญญาไปแก้มันแม้เราจะไม่อยากให้มันเกิดเพียงไรก็ตามหรืออยากให้ดับเพียงไรก็ตามมันก็ไม่ดับดีไม่ดมยียิ่งจะกาลริบขึ้นไปอีกเพราะมันมีสาเหตุเป็นเครื่องหมุนกันอีกเพราะฉะนั้นมันดับไปได้ยังไงเมื่อสาเหตุหมุนถ้ามันเป็นไปอยู่มันต้องเป็นไปแล้วกำลังเขึ้นเรื่อยๆนะที่จะหดับสาเหตุนี้คืออะไรก็คือปัญญา อ้าวมันเป็นผลขึ้นมาเช่นนี้คือความสมองมันเป็นขึ้นมาได้เพราะเหตุอะไรอ้าถ้าว่าเราค้นหาต้นเหตุมันไม่ได้เราจะดูผลของมันคือความสมองนี้มันจะไปไปแค่ไหนจะมีความเปลี่ยนแงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเพราะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาในขณะนี้หรือขณะก่อนหน้านี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของกิรังถาวรม,มาปรากฏอยู่ภายใน,ในใจ,จิตใจของเราอย่านี้ ปัญญาแทรกลงไปกำหนดลงไปพิจารณาลงไปถือนั้นเป็นเป้าหมายถือนั้นเป็นการเป็นสิ่งที่พิจารณาหรือเป็นเป็นงานที่ทำไม่นานนั้นก็สลายตัวลงไปนี่พอนั้นสลายตัวลงไปความสว่างกระจ่างแจ้งรุอความเบาใจปรากฏขึ้นมาแทนที่เพราะอะไรถึงสลายก็เพราะปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและจดจ้องมองหนุยที่นั่นอาการทองจิตที่จะไปส,ส่งเสริมให้ความสมองเกิดขึ้นมันก็มีทางเล็ดรอดออกไปชิดไปสั่งสมขึ้นมาได้นความ ข้อมอ,องนี่มันก็สลายตัวมันลงไปนี่ความร้อมองก็ดีความผ่องใสก็ดีมันเป็นอาการอันหนึ่งอันหนึ่งของจิตแต่ความร้อมองนั่นเป็นเป็นอาการที่ทําจิตให้ชอกช้ำให้ขุ่นมัวให้เป็นทุกข์ไม่ใช่ของดีจึงต้องระมัดระวังกันให้มากตรงนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้จุดตัวก็อ,อย่าไปเสียใจให้ทราบตามสาเหตุมันนัางที่กล่าวมานี้จึงชื่อว่นเราเป็นนักพิจารณานี้ก็พิจารณาชั่วก็พิจารณาปัญญาใช้ได้ใช้ได้หมด ทั้งทางดีทางชั่วพี่ปัญญาพิสูจน์ได้หมดตามไปได้หมดเพราะปัญญาเป็นเครื่องใช้สิ่งที่เราไม่ต้องการเมื่อปัญญาแทรกเข้าไปของนั้นมันก็ปรากฏเป็นผลขึ้นมาได้ดังที่บอกความไม่สบายใจเป็นต้นกําหนดตัวความไม่สบายมันเกินมาจากไหนใครเป็นพ่อเป็นแม่ของความไม่สบายนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไม่มีมสาเหตุมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันต้องมันต้องมีสาเหตุ คน้นลงที่หนักอย่าไปหมุนที่อื่นอย่าไปคิดที่อื่นอย่าไปตั้งความหมายอย่าไปตั้งความหวังอยากให้มันดับมันหายไปอันนั้นไม่เกิดประโย,ยชน์จำผิดขังนั้นละปฏิกรรผิดทุกขงังเนปัญนาเมื่อไม่สมหวังนี่มันจะเกิดทุกข์เพราะไม่ใช่ทางที่จะส่งเสริมสุขให้เกิดขึ้นมาให้เจริญยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการเสริมทุกข์ทำความปาถนานั้นนี่มันต้องให้พิาจารณาแกใ่จิตแกอยู่ตรงนี้แหละพิจารณาอาการของจิต มันมีอาการอยู่ตลอดเวลาคิดนั่นคิดนี้ปัญญาก็ค่อยสอดแทรกคอยสังเกตด,ดูอยู่เสมอปัญญาก็ทันเรียกว่าเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นความจริงซึ่งแต่ละอย่างอย่างไม่ว่าดีว่าชั่วมันเป็นความจริงด้วยกันญญามีหน้นาที่จะพิสูจน์ดีชั่วเหล่านี้เพราะดีชัว่วนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตดีก็เป็นเครื่องระเสริฐจิตชั่วก็เป็นเครื่องไปกดขี่บังคับหรือไป ทำงานจิตใจปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนสิ่งที่เป็นภายนั้นออกและจิตก็ค่อยเด่นขึ้นมาโดยลำดับลำดับนักภาวนาต้องตั้งหน้าพิจารณาให้รู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่าไปหวังผลกับสิ่งนั้นๆเลยที่ลืมทำงาน มันจะตั้งอยู่ทลายก็ให้มันตั้งเราจะไปปรถนาจะไปเอาอะไรไปแทรกมันอีกให้ดูดูมันารสงบของมันเองเพราะใจมีต้องการสงบู่แล้วเป็นแต่เพียงว่ามีสิ่งรบกวนไม่ให้สงบมันจึงหาความสงบไม่ได้ท่องเที่ยวอยู่ภายในขันนี่ถ้าว่าความไม่สะดวกปรากฏขึ้นภายในใจอยากคิดออกไปข้างนอกอยากไป หลังนนหลังนี้มันจะเป็นเครื่องหลอกไปอีกให้เป็นการเสริมความไม่สบายใจนี้ขึ้นอีกดูอยู่ภายในขันรูปคือกายของเราทุกส่วนท่านเรียกว่ารูปมันก็เป็นรูปตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยจะให้มันเป็นอะไรอีกเนี่ยเหตนาความสุขความทุกข์ความเจ่เฉยมันก็เกิดกระดับของมันสลับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆสลับเปลี่ยนวนเวียนกันไปกันมาอย่างนี้ตั้งแต่วันเราเกิดมาในทาง ร่างกายก็ด e ีในทางจิตใจก็เช่นเดียวกันคือเวทนาได้มีได้ทั้งทางจิตและทางกายสัญญาความจําก็จําไปอยู่อย่างนั้นน่ะจาอยู่ตลอดเวลาจําได้หายไปจําได้หายไปเอาสาระแก่สารอะไรก็มันได้ทั้งขานยืนยันมันลักษณะอาการของมันมีความเกิดความหนักอยู่อย่างนั้นอาจจะไปถืออะไรกับสิ่งเหล่านี้แต่อาศัยสิ่งอย่างนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิจารณาเป็นหินลักปัญญาใจของเราก็มีความโปอ่งใส เพราะใจไม่ใช่ขันใจเป็นใจรู้เป็นรู้เราจะเห็นได้ชัดกระตอนเมื่อจิตมันปล่อยขันแล้วทุกขันนเลยเราจะบังคับให้เป็นอันเดียวกันได้อย่างไรเมื่อจิตก็เป็นจิตขันก็เป็นขันมันขาดจากกันอย่างประจักษ์ใจนี้เราจะไปว่าอันเดียวกันได้อย่งไรนี่เป็นสิ่งที่เราพูดกันหน้าอย่างเป็นปากสําหรับผู้รู้แล้วกัน